สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาสอนทำบัคสล็อตนะคะสาวถ้ำค่าย PG นะคะวิธีการก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวไปลองดูกันเลยเนาะ นี่นะคะเวลาเราเข้าเกมมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะลองปั่นไปก่อนว่าเป็นยังไงนะ นี่นะก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างปกตินะคะแต่ว่า ก็ไม่มี scatter ให้เราเนาะ เนี่ยปั่นยังไงก็ไม่เข้าอ่ะเข้ายากมาก นะก็วิธีการที่เราจะ ทำบัค scatter วันนี้นะคะคือเราจะรอให้ scatter มันออกมานะ scatter มันออกมานะคะ2ตัวขึ้นไปนะ scatter ออกมา2ตัวขึ้นไป ก็ถ้า scatter ออกมา2ตัวขึ้นไปเนี่ยเราก็จะทำการ กดแกล้งซื้อ free spin แล้วกด refresh นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างอ่ะ อันนี้ก็จ่ายดีอยู่เนี่ย จ่ายสวยนะแต่ไม่เข้า scatter แล้ว scatter ก็ไม่ออกเลยยาก เดี๋ยวเราไม่ดูแล้วกดไปเลยก่อนนี่ scatter มาแล้วค่ะ2ตัวนะ2ตัวนะให้เรากดซื้อ feature นะ จากนั้นนะให้เราไปกด refresh ถ้าเป็น iPhone ก็ไม่รู้ refresh ตรงไหนก็ไปกดดูแล้วกันเนาะ refresh ไป1ทีอะ รอเข้าหน้าใหม่ นะ แล้วก็ จากนั้นนะเราก็จะทำการปั่นแล้วมันก็ จะเข้า scatter แน่นอน 100% ค่ะสูตรนี้ก็ใครอยากลองนะก็ไปลองดูนะก็ไม่รู้ว่า เหมือนกันทุกเว็บหรือเปล่าอยากจะไปลองเว็บอื่นอยากจะไปลองเว็บไหนไปลองดูก็ได้นะคะส่วนใครที่อยากลองเว็บเดียวกับหนูเนี่ยหนูก็โยนเว็บมาให้แล้วกันใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะ เนี่ยก็ bet 30ไม่เอาดีกว่าเผื่อไม่เข้า bet 10พอ <laughs> แล้วก็ลองกดดูนะเนี่ย พอ refresh แล้วก็ลองดู มาแล้วค่ะดอกนี้ เห็นไหม เรียบร้อยค่ะทุกคนเข้าแล้วสูตรนี้ของจริงค่ะ ไปลองทำดูนะคะไปลองทำดู สนุกจริงดู scatter 5ตัวด้วย นะก็มีทั้งโอกาสติดแล้วไม่ติดนะคะถ้าใครทำแล้วไม่ติดน่ะก็ลองกดไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆนะคะก็คือ กด ซื้อ feature แล้วกด refresh นะคะมันจะทำให้ AI เนี่ยงงไม่รู้หรอกว่ามันงงตรงไหนแต่มันเป็นวิธีการทำบั๊กที่ดี วิธีหนึ่งนะคะก็ดูแล้วกันเนี่ย ว่ามันเข้าจริงๆนะ แต่ว่าจ่ายไหมไม่รู้นะอันนี้อีกเรื่องนึง ดูสวยงามค่ะ ของจริง ลั่นๆค่ะ ก็ใครที่โอ้โหใครที่โดนไปเยอะแล้วนะคะโดนเว็บกินไปเยอะอยากได้คืนก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะเอาคืนนะคะเอาคืน เว็บหน่อย สุดจริงค่ะวิธีนี้ ไปลองดูนะคะลองหลายๆเว็บ ไปลองดูหลายๆเว็บก็ได้เนาะ แต่ก็ หนูก็ทำเว็บอื่นก็เข้ายากนะแต่ว่ามีเว็บเนี้ยเข้าง่ายสุดละที่ติดง่ายสุด มันก็มีทำแล้วไม่ติดด้วยนะแต่ว่าเว็บเนี้ยติดง่ายสุดที่หนูทำมาละวิธีการทำบั๊กอันนี้นะ สุดยอดนะ ใครสนใจอยากจะตามก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะแต่ว่าถ้าใครไปลองเว็บไหนมาแล้วติดง่ายเข้าง่ายเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวหนูก็จะตามไปเหมือนกัน นะจะตามไปเหมือนกันถ้าเว็บไหนติดง่ายๆเนี่ยไม่ต้องทำบ่อยๆอย่างเงี้ย เรียบร้อยอ่ะ ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะก็ไปลองทำกันดูเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ